ธนาคารแห่งประเทศไทยนะคะมีการเดินหน้าโครงการคลินิกแก้หนี้ช่วยเหลือลูกหนี้ในสถาบันการเงินของรัฐนะคะโดยมีการเปิดทางให้ผู้เป็นหนี้ที่เป็นหนี้เสียจากบัตรเครดิตบัตรกดเงินสดหรือว่าสินเชื่อส่วนบุคคลนะคะเข้าร่วมโครงการได้โดยจะมีการใช้เริ่มมาตรการใหม่นี้ตั้งแต่หนึ่งพฤษภาคมนี้ค่ะ ดร.โสภีสงวนดีกุลผู้อำนวยการอาวุโสธนาคารแห่งประเทศไทยสำนักงานภาคใต้เปิดเผยค่ะว่าแม้ว่าในช่วงที่ผ่านมาเศรษฐกิจจะทยอยฟื้นตัวดีขึ้นนะคะแต่ว่าด้วยสถานการณ์ที่ยังมีความผันผวนพบว่าปัญหาหนี้ส่วนใหญ่ยังคงมีอยู่และกระจุกตัวอยู่ในกลุ่มผลิตภัณฑ์บัตรเครดิตและก็สินเชื่อส่วนบุคคล ดังนั้นทางธนาคารแห่งประเทศไทยจึงได้เปิดโครงการคลินิกแก้หนี้ค่ะโดยร่วมกับกระทรวงการคลังช่วยเหลือลูกหนี้หรือว่าผู้ประกอบการรายย่อยที่มีหนี้เสียที่เกิดจากการใช้บัตรเครดิตสินเชื่อบัตรกดเงินสดและก็สินเชื่อส่วนบุคคลที่ไม่มีการใช้หลักประกันเพื่อเปิดโอกาสให้มาลงทะเบียนใบสมัครคลินิกแก้หนี้ควบคู่ไปกับการส่งเสริมการเรียนรู้การสร้างวินัยทางการเงินให้กับลูกหนี้และก็ประชาชนทั่วไปที่สนใจเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดปัญหาทางเศรษฐกิจและสังคมของประเทศในระยะยาว ซึ่งล่าสุดทางธนาคารแห่งประเทศไทยบอกว่าได้มีการปรับปรุงเรื่องของหลักเกณฑ์โครงการคลินิกแก้หนี้ให้สามารถช่วยเหลือผู้เป็นหนี้เสียกรณีบัตรเครดิตบัตรกดเงินสดหรือสินเชื่อส่วนบุคคลที่ไม่มีหลักประกันได้อย่างครอบคลุมมากขึ้นโดยเกณฑ์ที่ปรับปรุงใหม่นี้จะเริ่มดำเนินการตั้งแต่หนึ่งพฤษภาคมที่ผ่านมาเป็นต้นไปค่ะโดยมีการกำหนดคุณสมบัติให้ลูกหนี้ที่มีหนี้ค้างชำระมากกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบวันขึ้นไปก็คือสี่เดือนขึ้นไปนะคะสามารถสมัครเข้าร่วมโครงการได้จากเดิมที่จำกัดว่าผู้เข้าร่วมโครงการจะต้องเป็นผู้ที่มีสถานะเป็นหนี้เสียก่อนวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบหกเท่านั้นซึ่งการปรับเกณฑ์นี้นะคะจะทำให้มีผู้ที่มีปัญหาการชำระหนี้สามารถสมัครเข้าร่วมโครงการได้โดยไม่ถูกจำกัดช่วงเวลาการเกิดหนี้เสียอีกต่อไป ดังนั้นทางธนาคารแห่งประเทศไทยจึงขอเชิญผู้ที่กำลังประสบปัญหาการชำระหนี้บัตรเครดิตบัตรกดเงินสดสินเชื่อส่วนบุคคลค่ะมาเข้าร่วมโครงการคลินิกแก้หนี้เพื่อจัดทำแผนชำระหนี้ใหม่ที่เหมาะสมกับลูกหนี้เป็นรายกรณีไป ซึ่งประชาชนที่สนใจนะคะสามารถติดตามหรือว่าสมัครผ่านทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท คลินิกแก้หนี้ ดอท คอม นะคะหรือว่าจะเป็น ไลน์ Official ค่ะที่ แอท ดี บี ที ซี นะคะหรือว่า D Clinic by Sam หรือจะเป็นที่ Facebook คลินิกแก้หนี้ by Sam ก็ได้รวมทั้งยังมีการเปิด call center นะคะหนึ่งสี่สี่สามทุกวันไม่เว้นวันหยุดราชการก็สามารถโทรศัพท์ไปสอบถามกันได้เรามีเสียงของท่านผู้อำนวยการอาวุโสธนาคารแห่งประเทศไทยสำนักงานภาคใต้ที่ฝากถึงเรื่องนี้กับคนที่มีหนี้ในบัตรค่ะ
เรามีการปรับนะคะมาตรคุณสมบัติของผู้ที่จะเข้าร่วมโครงการนะคะอนุญาตคลินิกแก้หนี้เนี่ยเป็นคลินิกที่ใช้ในการที่จะให้ผู้ที่มี ปัญหาเรื่องหนี้สินนะคะโดยเฉพาะเรื่องของหนี้บัตรเครดิตหรือสินเชื่อส่วนบุคคลเนี่ยเข้ามาร่วมนะคะแก้ปัญหาด้วยกันกับเรานะคะโดยที่ตรงคลินิกแก้หนี้เนี่ยสิ่งที่เราจะได้จากประโยชน์ตรงนี้ก็คือว่าท่านสามารถรวมหนี้เสียไว้ในบัตรเดียวกันได้เลยนะคะแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของอัตราดอกเบี้ยสามารถที่จะต่อรองกับเจ้าหนี้ได้นะคะให้มีอัตราดอกเบี้ยที่ลดลงไปนะคะเดิมเนี่ยท่านอาจจะมีอัตราดอกเบี้ยที่ท่านต้องจ่ายเนี่ยค่อนข้างสูงเกือบเกือบยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะคะแต่อันนี้เนี่ยหลังจากเข้าคลินิกแก้หนี้แล้วคุยกับเจ้าหนี้แล้วเนี่ยอาจจะทำให้อัตราดอกเบี้ยของท่านเนี่ยลดลงเหลือแค่ประมาณ สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะแล้วก็อีกอันหนึ่งที่สำคัญคือการผ่อนนะคะเขาให้ระยะการเวลาการผ่อนที่ยาวนานถึงสิบปีเลยนะคะก็จะทำให้ท่านเนี่ยสามารถที่จะผ่อนหนี้ได้อย่างรวดเร็วและอีกอันหนึ่งที่สำคัญมากเลยนะคะก็คือว่าถ้าเกิดท่านผ่อนจบนะคะเป็นสามารถเรียกว่าเป็นลูกหนี้ชั้นดีนะคะเข้าคลินิกแล้วเนี่ยสามารถผ่อนได้ตามที่เขากำหนดเนี่ยก็อาจจะมีการยกเลิกนะคะดอกเบี้ยค้างชำระให้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะก็สามารถที่จะต่อรองกันได้เช่นเดียวกันขออนุญาตฝากประชาสัมพันธ์นะคะโดยที่คุณสมบัติที่เปลี่ยนแปลงไปก็คือว่าเดิมเนี่ยเราให้เข้าคลินิกแก้หนี้ก็คือต้องค้างหนี้ชำระเก้าสิบวันแล้วก็ ต้องเป็นหนี้ก่อนวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบหกนะคะแต่คุณสมบัติล่าสุดที่เราปรับก็คือว่าหากท่านเป็นหนี้นะคะมากกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบวันก็สามารถเข้าโครงการคลินิกแก้หนี้ของเราได้เลยนะคะ